สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าข้อความที่อยากส่งถึงคุณในวันนี้ คือเรื่องใดคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวหรือจักรวาล ท่านอยากจะส่งข้อความใดให้กับคุณในวันนี้คะ คุณได้ไพ่หมายเลข25นะคะ อิทธิพล หมายเลข2นะคะ ความแตกต่าง แล้วก็หมายเลข41นะคะ ความเสี่ยง ข้อความที่อยากส่งถึงคุณในวันนี้ แม่หมอมองเห็นถึง เป็น2กรณี กรณีแรกก่อนคุณกำลังเผชิญกับปัญหาในชีวิต ก็คือการที่คุณมีความแตกต่างจากคนอื่น แล้วการที่คุณไม่เหมือนคนอื่นน่ะ แล้วคนที่เขาแตกต่างจากคุณน่ะ ค่อนข้างเยอะกว่าคุณ แล้วคุณเป็นคนที่แตกต่างแล้วมีความไม่เหมือนใครอ่ะ ทีนี้ว่าพอคุณอยู่ตรงเนี้ย เขาจะมองว่าคุณแปลก เขาจะมองว่าคุณแปลก คุณแตกต่าง คุณเอาง่ายๆว่า ธรรมชาติธรรมดาเขาจะมองว่าเราบ้า จะมองว่าคุณบ้า จะมองว่าคุณแบบแปลก บ้าไปเลยก็ได้ ติ๊งต้องหรืออะไรก็ได้ ในความหมายของเขาที่เขาจะพยายามยัดเยียดมาให้กับคุณ แล้วเขาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณ เขาค่อนข้างที่จะมี ถ้าสำหรับที่ไม่ใช่คนที่มีอิทธิพลเหนือคุณ เขาก็จะเป็นกลุ่มที่เยอะกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกท้อใจ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันใช่เหรอ หรือเราบ้าจริง เฮ้ย หรือทำไมเราแตกต่างจากคนอื่นเขา จนทำให้ตัวคุณน่ะไม่กล้าที่จะขับเคลื่อน ความเป็นตัวเอง สื่อสารความเป็นตัวเองออกไปสู่ภายนอก มันทำให้คุณรู้สึกกลัว กลัวในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็กลัวที่จะแสดงออก ไม่กล้าที่จะแสดงออกความเป็นตัวเองได้มากเท่าที่ควร สิ่งที่ไพ่ออกมาเป็นข้อความที่อยากส่งถึงคุณเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ ท่านอยากจะบอกกับคุณว่า ให้คุณลองเสี่ยงที่จะเป็นตัวของตัวเองดูไหม ในเมื่อคุณพยายามทำให้เหมือนคนอื่นแล้ว แต่ความเป็นตัวตนของคุณน่ะ มันยังกระตุ้นอยู่เสมอ ความเป็นสิ่งที่คุณเป็น คุณเกิดมาคุณเท่านั้นที่รู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากที่จะทำสิ่งไหน คุณอยากที่จะแสดงความสามารถในด้านใด แม่หมอมองว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อน หรือคนภายอื่นน่ะ คนภายนอกเดือดร้อนน่ะ แม่หมอว่าคุณเป็นตัวของตัวเองเหอะ ถึงใครเขาจะมองว่าเราบ้า แต่เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราทำมันอาจจะมีประโยชน์กับคนอื่นมากมาย แต่คนรอบข้างของในตัวคุณน่ะ เขาไม่ได้รับประโยชน์จากตัวคุณ เขาก็เลยคิดว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันผิดปกติ มันดูแปลก แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณได้สร้างประโยชน์ให้กับคนหมู่มากที่อยู่ไกลออกไปก็ได้ ตรงนั้นคุณจงชั่งน้ำหนักปรับสมดุลว่าคุณสามารถที่จะ เอาความแปลกของคุณเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน คุณอาจจะหากลุ่มคนที่คิดเหมือนกัน คุณอาจจะหากลุ่มคนที่เขาได้รับประโยชน์จากความเป็นตัวตนของคุณ แล้วโฟกัสที่ความสุขที่คนที่เขาได้รับมากกว่าคนที่อยู่ใกล้คุณ คนที่มีอิทธิพลกับคุณ แล้วพยายามจะใส่ความแปลก ใส่ความ ดูผิดปกติเข้ามาในตัวคุณ ตรงนี้จงมั่นใจ ตรงนี้จงมั่นใจ เพราะว่าแม่หมอก็รู้สึกว่าที่จะพูดออกไปก็ละเอียดอ่อนพอสมควร เพราะว่าเป็นพลังงานรวม แม่หมอไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณเป็นอะไรอยู่ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือคุณจะต้องเป็นตัวของตัวเอง แต่แม่หมอขอนิดนึงว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยจะต้องไม่ทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อนด้วยนะ สำคัญที่สุด จะต้องไม่ทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อน และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะอะไร เพราะว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ ถ้าเป็นตัวของตัวเอง ถ้าเราไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ผู้เดือดร้อนเนี่ย เราจะโฟลว์ในการใช้ชีวิต แล้วเราจะเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นในความเป็นตัวเอง แล้วมันจะส่งเสริมให้เราเติบโตมากยิ่งขึ้น เจริญมากยิ่งขึ้น นี่คือพื้นฐานของการที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย มันจะโฟลว์ไง คือตรงเนี้ย คุณจะต้องไปวิเคราะห์ให้ดีว่าสิ่งที่ทำน่ะ ถ้าคนอื่นหรือตัวเองไม่เดือดร้อนเนี่ย เราก็ทำไปเถอะ ไม่มีอะไรผิดอ่ะ มันไม่มีอะไรผิดนี่ ใช่ไหม ดังนั้นความเป็นตัวของตัวเราเองเนี่ย คนเราเกิดมาหน้าตาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถึงแม้เป็นพี่น้องกันก็ดูออกว่าไม่ใช่คนคนเดียวกัน ดังนั้นในใจของเราก็ย่อมแตกต่างจากคนอื่นเสมอ ใช้ความเป็นตัวเอง ใช้ ศักยภาพที่เรามี ถึงแม้มันจะแตกต่าง แต่ก็จงใช้ให้มันเป็นประโยชน์แล้วให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้น แม่หมอจะบอกนิดนึงว่า อะไรที่มันมีน้อย อะไรที่มันดูแตกต่าง อะไรที่มันดูไม่เหมือนคนอื่น เวลาประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ คู่แข่งก็น้อยลงไปด้วย แล้วก็ คุณจะประสบความสำเร็จได้แบบ เติบโตมากๆอ่ะ เพราะใครก็ไม่สามารถทำได้ เพราะคุณแตกต่าง คุณเกิดมาบนความแตกต่างที่ทรงคุณค่า คุณเป็นกาสีขาวที่สว่างไสว ถึงแม้คุณจะไม่ใช่กาสีดำ แต่ก็ใช่ว่าจะลดทอนคุณค่าในตัวคุณออกไป จงมั่นใจความเป็นตัวเองนะคะ ทำให้มีความสุข ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้ผู้อื่นมีความสุข นั่นคือเส้นทาง ที่จะตอกย้ำว่าความแตกต่างทรงคุณค่าเสมอนะคะ ก็สำหรับข้อความในวันนี้นะคะ ที่ แม่หมอจะสื่อในไพ่ชุดนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แม่หมอก็ขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆ ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้ฟันฝ่าต่ออุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ